จากเหตุการณ์จลาจลในสหรัฐอเมริกาช่วงนี้เราได้ยินชื่อของกองกำลัง เนชั่นแนล การ์ด ออกมาปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยอยู่บ่อยครั้งนะครับทำให้หลายคนสงสัยว่ากองกำลัง เนชั่นแนล การ์ด ที่แต่งกายเป็นทหารคือใคร พวกเขาเป็นทหารของกองทัพสหรัฐหรือไม่ มีการจัดหน่วยอย่างไร วันนี้เราจะพาท่านไปดูรายละเอียดของกองกำลัง เนชั่นแนล การ์ด กันครับ กองกำลัง เนชั่นแนล การ์ด หรือที่มีการแปลว่ากองกำลังพิทักษ์ชาติบ้าง กองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิบ้าง แต่ถ้าจะแปลให้ตรงความหมายตามความเข้าใจของคนไทยแล้วนะครับ การ์ดก็แปลว่ารักษาป้องกัน National ก็คือชาติหรือดินแดน เนชั่นแนล การ์ด ก็คือกองกำลังรักษาดินแดนนั่นเอง ทหารสหรัฐจะเรียกกองกำลัง เนชั่นแนล การ์ด เหล่านี้สั้นๆว่าพวกการ์ดนะครับ แต่อย่าเพิ่งปรามาสนะครับว่ากองกำลัง เนชั่นแนล การ์ด นั้นเป็นแค่กำลังสำรองไม่ใช่ทหารอาชีพ บางคนมองไปไกลถึงเป็นพวกมือสมัครเล่น เป็นทหารในวันหยุด จะถูกเรียกตัวมาก็เฉพาะเกิดภัยพิบัติ หรือมารักษาความสงบเรียบร้อย ปราบปรามจลาจลเท่านั้น เพราะในสงครามอิรักและอัฟกานิสถานที่กินเวลายาวนานนับสิบปี กำลังทหารสหรัฐที่เข้าปฏิบัติการในสมรภูมิกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเกือบครึ่งหนึ่ง เป็นกำลังทหารจากกองกำลัง เนชั่นแนล การ์ด และกำลังทหาร เนชั่นแนล การ์ด เหล่านี้ล่ะครับ จำนวนเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประสบกับความสูญเสียทั้งบาดเจ็บเสียชีวิตและทุพพลภาพ เรามาดูรายละเอียดของกองกำลัง เนชั่นแนล การ์ด กันครับว่าพวกเขาอยู่ตรงไหนของกองทัพ ในสหรัฐอเมริกาก็เหมือนกับประเทศไทยประเทศทั่วไปครับ ที่มีกองกำลังหลัก ซึ่งก็คือทหารหลักกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ และอีกกองกำลังหนึ่งก็คือกองกำลังสำรอง ในส่วนของกองกำลังสำรองนั้น เนื่องจากสหรัฐอเมริกาปกครองด้วยระบอบสหรัฐ ซึ่งมีรัฐต่างๆ ห้าสิบ รัฐมารวมกันเป็นหนึ่งประเทศ แต่ละรัฐมีอำนาจในการปกครองตนเองนะครับ มีกฎหมายของตนเอง เช่นเราจะเห็นบางรัฐอนุญาตให้พกปืนได้ บางรัฐไม่อนุญาตให้พกปืน แต่ละรัฐมีผู้ว่าการรัฐเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด ทั้งนี้แต่ละรัฐจะขึ้นอยู่กับรัฐบาลกลางของกรุงวอชิงตันดีซี ซึ่งมีประธานาธิบดีสหรัฐเป็นประมุขสูงสุดของประเทศ กองกำลังสำรองจึงถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน คือกองกำลังสำรองของประเทศสหรัฐอเมริกาทั้งประเทศ และกองกำลังสำรองของรัฐ ห้าสิบ รัฐ แต่ละรัฐก็มีกองกำลังสำรองของตนเอง กองกำลังสำรองของประเทศอเมริกาทั้งประเทศเขาเรียกว่า Reserve Army ผู้สั่งการใช้กองกำลังสำรองของประเทศสหรัฐอเมริกา คือประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาครับ ส่วนกองกำลังสำรองของรัฐแต่ละรัฐนั้น ผู้สั่งการได้คือผู้ว่าการรัฐครับ แต่ละรัฐจะมีกองกำลังสำรองของตนเอง กองกำลังสำรองของรัฐแต่ละรัฐนี่แหละครับ ที่เราเรียกกันว่ากองกำลัง เนชั่นแนล การ์ด ขึ้นสายการบังคับบัญชาอยู่กับผู้ว่าการรัฐนั้นๆ กองกำลัง เนชั่นแนล การ์ด แบ่งออกเป็นสองส่วน คือ Army National Guard ซึ่งก็คือกองทัพบก และ Air National Guard ซึ่งก็คือกองกำลังทางอากาศนะครับ อาวุธยุทโธปกรณ์ของ เนชั่นแนล การ์ด ก็คล้ายกับอาวุธของกองทัพสหรัฐอเมริกาครับ เพียงแต่อาจจะมีความทันสมัยน้อยกว่า ตัวอย่างของกองกำลัง เนชั่นแนล การ์ด ในรัฐต่างๆนะครับ เช่น Florida National Guard ก็คือกองกำลังสำรองหรือกองกำลังรักษาดินแดนของรัฐฟลอริดา คนที่จะสั่งการระดมพล คนที่จะเคลื่อนพลได้ก็คือผู้ว่าการรัฐฟลอริดา หรือว่า Nebraska National Guard ก็คือกองกำลังรักษาดินแดนของรัฐเนบราสกา ขึ้นอยู่กับผู้ว่าการรัฐเนบราสกา เป็นต้นนะครับ โดยปกติกำลังพลของกองกำลัง เนชั่นแนล การ์ด ก็คือคนธรรมดานี่แหละครับ ที่ประกอบอาชีพต่างๆ ไม่ได้เป็นทหารอาชีพอยู่ตามกรมกอง พวกเขาเป็นหมอ เป็นพนักงานบริษัท เป็นเจ้าของร้าน เป็นช่างก่อสร้าง โดยปกติใช้ชีวิตเหมือนกับคนธรรมดาครับ แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม พายุไซโคลน พายุทอร์นาโด นะครับ หรือมีการก่อการจราจล ผู้ว่าการรัฐนั้นๆ ก็จะมีการลงนามเรียกกองกำลัง เนชั่นแนล การ์ด ก็คือเอากองกำลังสำรองเหล่านี้เข้ามาประจำการในกองกำลัง เนชั่นแนล การ์ด ของรัฐ เพื่อทำหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อย กระทรวงกลาโหมของสหรัฐเขามีโครงการอยู่โครงการหนึ่งครับ เรียกว่าโครงการ State Partnership Program เขาจับเอากองกำลัง เนชั่นแนล การ์ด ทั้ง ห้าสิบ รัฐนี่แหละ มาเป็นคู่ Partnership กับประเทศต่างๆทั่วโลก ทราบไหมครับว่าประเทศไทยเรานั้นเป็น State Partnership กับกองกำลัง เนชั่นแนล การ์ด รัฐใด เราเป็น State Partnership กับกองกำลัง เนชั่นแนล การ์ด ของมลรัฐวอชิงตันนะครับ ไม่ใช่กรุงวอชิงตันดีซีนะครับ แต่เป็นมลรัฐวอชิงตัน จะสังเกตได้ว่าทหารสหรัฐที่มาฝึกคอบราโกกับกองทัพไทยในแต่ละปีเนี่ย ส่วนหนึ่งจัดมาจาก วอชิงตัน เนชั่นแนล การ์ด ซึ่งก็คือกองกำลัง เนชั่นแนล การ์ด ของมลรัฐวอชิงตันครับ ถ้าหากนึกภาพ เนชั่นแนล การ์ด ยังไม่ออกอีกให้นึกถึงเดวี่ครอกเก็ตและจิมโบวี่ครับ จิมโบวี่นี่ชื่อคุ้นใช่ไหมครับ คนที่คิดค้นมีดโบวี่อันลือชื่อจนถึงทุกวันนี้ครับ เดวี่ครอกเก็ตกับจิมโบวี่นั้นทำการต่อสู้กับกองทัพเม็กซิโกในศึกอาราโมจนตัวตายเมื่อปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์นู่นครับ จิมโบวี่และเดวี่ครอกเก็ตเนี่ยซึ่งใส่หมวกเป็นรูปขนสัตว์มีหางพันนี่แหละครับคือต้นกำเนิดของกองกำลัง เนชั่นแนล การ์ด ในยุคเริ่มต้นของสหรัฐอเมริกา ทำให้ทุกวันนี้มีภาพของเขาเป็นสัญลักษณ์ของกองกำลัง เนชั่นแนล การ์ด ของสหรัฐครับ เมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆ ผู้ว่าการรัฐจะใช้อำนาจของเขานะครับในการเรียกกองกำลัง เนชั่นแนล การ์ด เข้าประจำการในรัฐ เช่นน้ำท่วมพายุถล่มจลาจล กฎหมายกำหนดว่านายจ้างต้องอนุญาตให้พนักงานของตนเข้าปฏิบัติภารกิจในกองกำลัง เนชั่นแนล การ์ด โดยไม่มีข้อแม้ และต้องรักษาตำแหน่งอัตราจ้างเดิมเอาไว้ให้กับพนักงานคนนั้นครับ ดังจะเห็นได้จากในช่วงสงครามอิรักอัฟกานิสถานกำลังพลของ เนชั่นแนล การ์ด เข้าไปปฏิบัติภารกิจในตะวันออกกลางนาน หก เดือนบ้าง หนึ่ง ปีบ้าง นายจ้างจะต้องเก็บรักษาตำแหน่งของบุคคลเหล่านั้นเอาไว้นะครับ จะปลดออกหรือไล่ออกไม่ได้ ในอดีตผู้คนมักมองว่าทหารของกองกำลัง เนชั่นแนล การ์ด ไม่มีขีดความสามารถเพียงพอ เป็นเพียงทหารในวันหยุด หรือทหารกองกำลังสำรอง ดังจะเห็นได้จากภาพยนตร์หลายเรื่องนะครับ นำเสนอมาอย่างเช่นเรื่อง First Blood ซึ่งเป็นภาคแรกของแลมโบ้ที่เขาถูกกองกำลัง เนชั่นแนล การ์ด ตามล่าในพื้นที่หุบเขา ภาพยนตร์พยายามสื่อให้เห็นถึงความไร้ประสิทธิภาพของกองกำลัง เนชั่นแนล การ์ด และก็ยังไม่ยอมปฏิบัติภารกิจอันเสี่ยงภัยตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาด้วย แต่ในปัจจุบันสภาพความเป็นจริงเปลี่ยนไปมากครับ กำลังพลของกองกำลัง เนชั่นแนล การ์ด ที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในอิรักและอัฟกานิสถานได้สร้างผลงานไว้อย่างมากมาย พวกเขานะครับจำนวนกว่า หกพันแปดร้อยสี่สิบ นายเสียชีวิตในการรบในอิรักและอัฟกานิสถาน เสียชีวิตในอิรักกว่า สี่พันสี่ร้อยแปดสิบหก นาย ที่เหลือเสียชีวิตในอัฟกานิสถาน กำลังพลที่เสียชีวิตของ เนชั่นแนล การ์ด หกพันหกร้อยเจ็ดสิบ กว่าคนเป็นชาย และเป็น เนชั่นแนล การ์ด หญิง หนึ่งร้อยหกสิบ คนครับ จำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดกว่า สามพัน นายมีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ปีครับ คนหนุ่มคนสาวทั้งนั้น ในจำนวนผู้เสียชีวิตนั้นเสียชีวิตจากการปะทะ สองพันหกร้อยหกสิบสอง คนที่เป็นข้อมูลตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันเก้า เท่านั้นนะครับ ยังไม่นับถึงปัจจุบัน และบางส่วนนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นายครับ เสียชีวิตจากระเบิดแสวงเครื่องในอิรักและอัฟกานิสถาน ตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันเก้า มีกำลังพล เนชั่นแนล การ์ด เข้าปฏิบัติภารกิจในอิรักและอัฟกานิสถานเป็นจำนวนมาก บางช่วงมีกำลังพลของการ์ดเข้าปฏิบัติภารกิจในตะวันออกกลางมากถึง สองหมื่นแปดพัน นายครับนี่คือประสิทธิภาพและขีดความสามารถของกองกำลัง เนชั่นแนล การ์ด เป็นขีดความสามารถที่ไม่อาจประมาทได้ และในช่วงนี้เราก็จะเห็นบทบาทของ เนชั่นแนล การ์ด ในการรักษาความปลอดภัย รักษาความสงบเรียบร้อยในประเทศสหรัฐอเมริกา พวกเขาเหล่านี้หลายคนครับ เป็นทหารมืออาชีพไม่แตกต่างจากทหารในกองทัพเลยนะครับ พวกเขาเคยได้รับเหรียญกล้าหาญหลายชนิดหลายชั้นมาแล้ว จึงถือว่ากองกำลัง เนชั่นแนล การ์ด เป็นกองกำลังที่มีประสิทธิภาพและมีขีดความสามารถไม่ด้อยไปกว่าทหารหลักทหารประจำการเลยครับ และที่สำคัญพวกเขาคือประชาชนคนทั่วไปครับที่ถูกเรียกระดมพลมาให้แต่งเครื่องแบบเป็น เนชั่นแนล การ์ด ฉะนั้น การนำพวกเขามารักษาความสงบเรียบร้อยในช่วงการก่อจลาจล นั่นก็คือความเอื้ออาทร เราจึงเห็นทหาร เนชั่นแนล การ์ด หลายคนคุกเข่าลงคุยกับผู้ประท้วง เพราะพวกเขาต่างเป็นประชาชนอเมริกันด้วยกันครับ